สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Art of Thruster K Falcon นะ หรือว่าตัว TKF ที่เรารู้จักนั่นเองนะ มันเป็นซีรีส์ที่ผมคิดว่าเป็น top peak ที่สุดซีรีส์หนึ่งของ Victor นะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็น peak สุดของไม้บุกไหม ถ้าโดยตัวของ performance นะ อย่างที่ผมบอกไปตัวเรียวกะเป็นซีรีส์ที่ peak ที่สุดของไม้บุกในเรื่องของ performance แล้วก็พลังอะไรต่างๆนะครับ แต่ในเรื่องของความยอดฮิตหรือว่าการเข้าถึงคนได้ง่ายเนี่ย ผมคิดว่าตัวซีรีส์ TKF เป็นซีรีส์ที่น่าจะเข้าถึงคนได้ง่ายสุดในซีรีส์สายบุกนะ เพราะว่าจากนักกีฬาส่วนใหญ่ที่ใช้แล้วก็จากที่เห็นคนส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับ ผมเห็นคนที่ใช้ TKF เนี่ยมากกว่าคนที่ใช้เรียวกะนะในประชากรทั่วโลกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัว TKF เนี่ยตั้งแต่ออกมาถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีการตอบรับที่ค่อนข้างดี เป็นซีรีส์ไม้บุกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดซีรีส์หนึ่งของวิกเตอร์เลยนะครับ ซึ่งไม่แพ้เรียวกะเลยเผลอๆจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันนะในเหตุผลต่างๆใน Art of TKF นะครับสำหรับตัวผม TKF ในมุมมองที่ผมรู้จักเนี่ยมันต่างจากไม้บุกรุ่นอื่นยังไงถูกไหมมันต่างจากโอนิกิริยังไง มันต่างจากตัวเรียวกะยังไง หรือว่ามันต่างจากพวก TK อื่นๆที่เป็น TK ตัวเลขยังไงนะครับ character หลักๆของตัว TKF เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ในซีรีส์นะผมคิดว่ามันคือในเรื่องของความคล่องตัว มันเป็นไม้บุกที่มันมีความคล่องตัวดี แล้วก็มีการ handling อะไรต่างๆที่ดี การตีอะไรเงี้ยในเรื่องของการออกหน้าไม้ในจังหวะการตีก็ดี แต่ในเรื่องของ power มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวซีรีส์อื่นๆเลยแม้แต่น้อยนะครับ ถ้าไม่รวมกับพวกเรียวกะนะ พวกเรียวกะนั้นมัน over power ค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าตัว TKF เนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันหรือว่าจูนไม้ให้มันใกล้ๆกันเนี่ยมันมี power ประมาณนั้นไหมมันก็ทำได้อยู่นะครับโดยเฉพาะแต่ละตัวที่เอามาเทียบกันนะซึ่งเราก็จะมองเห็นว่าอาจจะมีพวก TKF รุ่นหลังๆ อย่างตัว Enhance อะไรเงี้ยไปเทียบกับตัวเรียวกะ Metallic อะไรเงี้ยมันก็คงไม่ได้ถูกป่ะหรือว่าตัวที่เป็นเรียวกะ1ก็ได้ตัว TKF Enhance มันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าตัวที่มันเป็นตัวบุกที่สุดเนี่ยของตัว TKF เนี่ยคือตัวแรกนั่นเองนะครับผมว่าตัวเนี้ยมันมีความคล่องตัวนะแต่ถามว่ามันบุกได้แพ้เรียวกะภาคหนึ่งไหมผมว่าไม่แพ้เลยนะในเรื่องของ speed ต้นหรือว่าในเรื่องของการออกแรงต่างผมคิดว่ามันทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับขนาดลีซี่เจียก็ยังเคยใช้ไม้นี้เลยนะสำหรับตัว TK ภาคแรกนะซึ่งก็น่าจะออกมาผมจำปีไม่ได้นะน่าจะประมาณ217 หรือว่าแถวๆนั้นแหละ มันก็เป็นไม้ที่กระแสตอบรับดีตั้งแต่ออกมาเลยซึ่งหนึ่งน้องต่ายเป็นคนใช้ด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าน้องต่ายเนี่ยดังมากจริงแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยบนคอร์ดได้อย่างแพรวพราวมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงคนอื่นด้วยอย่างลีซี่เจียหรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ด้วยนะซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างเปิดตัวมาได้อย่างอลังการงานสร้างนะครับทั้งในเรื่องของสีในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของสเปคต่างๆทุกคนต่างบอกว่ามันเป็นไม้บุกที่ดีมากๆไม้หนึ่งของวิกเตอร์นะก่อนหน้านี้ที่ออกตัววิกเตอร์ TK 9009 มาอย่างนั้นนะหรือว่าตัว TK Onigiri มาที่มันอาจจะตีง่ายแหละแต่มันอาจจะไม่สุดอะไรงั้นหรือว่าตัว TK 9009 ที่รู้สึกมันสุดไปหน่อยนะมันก็เลยป้ายไปเยอะนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างพอดีในเรื่องของต่างๆเลยการ control ก็โอเคถือว่าดีเลยแหละแล้วก็ในเรื่องของความคล่องตัวก็ใช้ไปเล่นคู่ได้เล่นเดี่ยวได้นะครับเล่นคู่ได้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะเล่นเดี่ยวก็ช่วยในเรื่องของการตีเรื่องการแรลลี่ได้ดีแล้วก็ในเรื่องของ power ได้ทั้งคู่ได้ทั้งเดี่ยวเลยซึ่งเราก็จะเห็นคนที่ใช้ไม้เนี่ยหลากหลายมากนะครับณช่วงนั้นนะรวมถึง user ด้วยแล้วก็นักกีฬาด้วยนะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของตัว TK Falcon นะครับซึ่งไม้เนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะผมค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนั้นมีตังค์ซื้อแค่ TK Hawk นะครับเอานะสวยไม่แพ้กันนะเรื่องสีต่อมาเนี่ยไม้เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยเป็นไม้ที่มันเปิดตัวมาด้วยเป็นไม้ที่ไทซื่ออิงใช้อะแล้วก็มันถูกขยายในของซีรีส์ออกไปอีกนะครับซีรีส์เนี่ยจะกลายเป็น 2 ขานะขาแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว TKF ปกติที่เป็นตัวแรกที่เป็น original ที่เรารู้จักกันนะครับส่วนอีกขานึงเนี่ยจะเป็นตัว TKF แล้วก็มีตัว C ด้วยนะก็คือตัว Claw นั่นเองก็จะเป็นซีรีส์ของไทซื่ออิงนะซึ่งตัว TKF Claw กับตัว TKF ปกติต่างกันที่ไหนต่างกันหลักๆก็คือในส่วนของหน้าไม้เลยนะครับตัวหน้าไม้ของ TKF C Series เนี่ยหรือว่าตัว Claw Series เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าไม้ที่เป็นรูปไข่นะก็เป็นหน้าไม้ที่แบบเน้นเรื่องการแรลลี่อะไรต่างๆนะครับถามว่าในเรื่องการใช้งานเนี่ยหรือว่าสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกันไหมนะก็มีความต่างกันประมาณหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องก้านนะเรื่องก้านมีความต่างกันพอสมควรนะผมคิดว่านะในเรื่องของการสปริงหรือว่าในเรื่องของความแข็งความอ่อนอะไรเงี้ยซึ่งในตัว TKFC นะครับที่เป็นหน้าไม้รูปไข่เนี่ยจะมีก้านที่อ่อนกว่าตัว TKF ปกติหน่อยนึงก็เลยทำให้มีการทิ้งน้ำหนักหรือว่าอะไรเงี้ยมากกว่านะครับแต่ในเรื่องของน้ำหนักหัวมันก็พอๆกับตัว TKF นะแต่ผมรู้สึกว่าในเรื่องของการ weight balance อะไรเงี้ยมันกระจาย balance มากกว่าตัว TKF มากกว่าการที่จะเอา balance ไปกองบางจุดอย่างตัว TKF ที่เป็นหน้าไม้ปกตินะครับซึ่งตัว balance อะไรเงี้ยใกล้ๆกันเลยเท่าๆกันเลยก็ได้อะแต่เรื่องของก้านอ่ะมันอ่อนกว่าตัว TKF หน่อยหนึ่งนะครับจากการวัดหรือว่าจากค่าอะไรต่างๆนะตัว frame อะไรต่างๆเนี่ยความหนาความอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัว TKFC เนี่ยมันหนาก็หน่อยหนึ่งนะแต่โดยรวมก็ยังดูใกล้ๆกันอยู่นะครับแต่ก็ไม่มากถ้ามันหนากว่าหน่อยหนึ่งนะแต่เรื่องของความยาวหน้าไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยาวกว่าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว TKF ปกติเนี่ยมันเป็นหัวตัดด้านบนนะซึ่งมันก็แทบจะแบ่ง character ไปเลยนะครับตัว TKF ปกติที่เป็นหน้าไม้หัวตัดเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ power เน้นในเรื่องของ impact ลูกเน้นเรื่องของความคล่องตัวอะไรเงี้ยเป็นหลักเลยนะครับส่วนตัว TKFC เนี่ยที่แบ่งออกมาเป็นขาเนี่ยถึงแม้ว่าสีมันจะเหมือนกันหน้าไม้ไม่เหมือนกันปรับสเปคนิดหน่อยแค่นั้นเนี่ยมันกลายเป็นไม้อีก character หนึ่งไปเลยนะครับมันเน้นในเรื่องการแรลลี่การออกแรงง่ายมากกว่าแล้วก็การ control เป็นหลักนะซึ่งในเรื่องของ power ถามว่ามัน drop ไปเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเลยแหละนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นในการแยกขาของตัว TKF นะเดี๋ยวเราไปพูดถึงในด้านของ TKFC ก่อนแล้วกันก็เป็นไม้ที่ลักษณะเฉพาะนะครับน้อยคนที่ใช้งานนะผมยังไม่ค่อยเห็นใครใช้งานนอกจากไทซื่ออิงเลยนะไม้เนี่ยอาจจะเป็นตัวหน้าไม้ที่ 1 คือมันไม่ค่อยได้เปรียบในเรื่องของการเล่น performance อะไรเยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวหน้าไม้ที่เป็นคล้ายๆ compact frame ของตัว TKF อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้เด่นในเรื่องต่างๆนะเพราะว่านักแบดส่วนใหญ่หรือว่าใช้เล่นคู่หรือว่าเล่นเดี่ยวอะไรเงี้ยก็จะเน้นในเรื่องของ power อะไรเงี้ยที่มันเยอะอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้คำนึงในเรื่องของการตีสบายหรือว่าความเคยชินอย่างไทซึอิงที่ใช้ไม้หน้าไม้รูปไข่มาตั้งแต่เด็กนะนั่นแหละตัวขาของ TKFC เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นไปนะครับก็คือตัว TKFC เหมือนเดิมแต่จริงๆตัว TKFC ตัวเนี้ยที่เป็นตัวสีขาวเนี่ยมันมีชื่อนะมันก็คือชื่อ Enhanced Edition นะครับสำหรับชื่อ Enhanced Edition ของตัว TKFC สีขาวนะมันเป็นการ enhance ในเรื่องของความตีง่ายมากขึ้นซึ่งเป็นลักษณะเด่นของตัวขา TKFC ซึ่งแตกต่างจากตัว TKF ความตีง่ายขึ้นหรือความตีสบายขึ้นของ TKFC ที่เป็นตัวสีขาวเนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของอะไรก็คือเพิ่มในเรื่องของการออกแรงง่ายการงอที่ง่ายขึ้นวัสดุที่เบาลงแรงสั่นสะเทือนอะไรต่างๆที่มันน้อยลงสบายกับคนใช้งานมากขึ้นโดยที่ performance มันเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับแต่ในส่วนตัวผมมองว่า performance มัน drop ค่อนข้างประมาณนึงนะจากตัว TKFC สีฟ้ามาเป็นตัว TKFC สีขาวอะแต่เรื่องของความสบายในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันมากขึ้นหลายขุมเลยนะครับก็เป็นไม้สายแรลลี่ที่ทำได้สบายขึ้นนะครับถามว่าแรลลี่เนี่ยจะดีขึ้นได้ไงถูกไหมการเล่นแรลลี่หรือว่าการอะไรเงี้ยก็ต้องเน้นในเรื่องไม้ที่มันตีสบายมากขึ้นนะครับกินแรงผู้ใช้อะไรเงี้ยน้อยลงการ control อะไรเงี้ยต้องดีเหมือนเดิมซึ่งตัว TKFC ที่มันมาขาสายแรลลี่เนี่ยก็ทำ character ตรงนั้นได้ค่อนข้างดีแต่ก็ยังไม่เน้นในเรื่องของ character หลักๆของไม้คือตัว TKF คือเกมบุกนะครับแล้วก็ความคล่องตัวนะเกมบุกของไม้เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะถือว่าโอเคแล้วก็ดีพอควรเลยแหละแต่ก็มันอาจจะไม่เท่าตัวเก่าแค่นั้นเองต่อมามันก็ไม่ใช่ TKF นะครับแต่ผมถือว่ามันเป็น TKF ตัวหนึ่งนะเพราะว่า character อะไรต่างๆเนี่ยมันถูกพัฒนามาจากตัว TKFC Enhance นะครับก็คือตัว TKTTY นะก็ถือว่าแปะไว้ตัวหนึ่งแล้วกันผมคิดว่ามันเป็นไม้ที่มาทางสายที่มีต้นฉบับมาจาก TKF นี่แหละแต่ตัว TKTTY เนี่ยมันเน้นในเรื่องของการ control มากขึ้นแค่นั้นเองแต่เรื่องของการออกแรงง่ายอะไรต่างๆก็ถามว่ายังง่ายอยู่ไหมก็ยังอยู่ในระดับที่ง่ายนะครับแต่เรื่องของการ control ก็ดีขึ้นในเรื่องของ power ผมคิดว่าดีขึ้นในเรื่องของ speed ต้นนะแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยในเรื่องความคล่องตัวผมคิดว่าคล่องตัวมากขึ้นความหน่วงของไม้อะไรเงี้ยน้อยลงนะครับแม้ตัว power เนี่ยมันจะลดลงหน่อยหนึ่งก็ตามนะต่อมาเนี่ยเราไปดูสายหลักที่เป็นสายสำหรับขาบุกอย่างเรากันบ้างนะครับก็คือสาย TKF นะตัว TKF เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีไม่ได้มีการอะไรนะ Edition ต่อไปที่ออกมาเนี่ยก็คือตัว TKF ตัวใหม่เลยก็คือตัว TKF Enhanced Edition นะครับก็คือไม้ยอดฮิตมากๆนะ <laughs> ซึ่งเราเห็นหลายคนใช้นะครับทั้งในเรื่องของฟาวินจอแดนที่เล่นเป็นแบบเกมบุกโอ้โหแบบบุกจ๋ารวมไปถึงตัวเฮนดาเซเตวานที่เน้นในเรื่องของการเกมรับในเรื่องของการเล่นจุกจิกในเรื่องของเกมเคาะการคว้าลูกไวๆความคล่องตัวอะไรเงี้ยเป็นหลักก็ยังใช้งานไม้นี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าไม้เนี่ยมีการใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะถามว่าไม้เนี่ยมันพัฒนามาจากตัว TKF ในเรื่องของอะไรบ้างถูกว่าอันดับแรกคือในเรื่องความสบายนะครับมันมีทั้งหน้าไม้แล้วก็มี free claw นะแต่เราจะนับตัว free claw นะครับนับตัวที่สูงสุดของมันเลยคือเรื่องความสบายตัวไม้เนี่ยมันถูกลดในเรื่องของ balance แล้วก็ในเรื่องของความแข็งของก้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากตัว TKF นะแต่ balance หัวเนี่ยลดลงซึ่งการที่ balance หัวมันลดลงเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะเราก็ต้อง มองว่ามันลดลงมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า free claw นั่นเองนะ เหมือนที่ผมบอกเลย เวลาดูไม้ free claw เทียบกับไม้ด้ามไม้อะ balance ที่หัวมันควรจะเพิ่มขึ้นถูกป่ะ ถ้าใช้โครงไม้เดิมที่มันมี balance อย่างนั้นอะ balance ที่หัวมันควรจะเพิ่มขึ้นจากเดิมถูกไหม แต่เนี้ย balance ที่หัวมันลดลงด้วยนะครับ แสดงว่าโครงไม้หลักๆของมันเนี่ย balance ที่หัวก็ลดลงด้วย เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการ Impact ลูกในเรื่องของพลังอะไรต่างๆ ในการกดน้ำหนักลงหัวเนี่ยจะน้อยลงนะครับไม้เนี่ยมีความสบายในการใช้งานจากตัว free claw แล้วก็มีความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าตัวก้านจะแข็งขึ้นก็ตามนะ แต่ในเรื่องของการสปริงหรือว่าในเรื่องของการส่งแรงอะไรต่างๆ ผมคิดว่าตัวก้านของ TKF Enhance ทำได้ดีกว่านะครับ TKF Enhance เนี่ยถ้าเทียบกับตัว TKF ปกติเนี่ยขาดแค่ในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักลง แล้วก็ในเรื่องของ Impact ลูกแค่นั้นเอง ถึงแม้ว่าตัว TKF Enhance เนี่ยมันจะเป็นหน้าไม้ที่ออกเป็น Compact Frame มากขึ้นนะ แต่ผมคิดว่าในเรื่องของ Impact รวมถึงในเรื่องของการส่งลูกแรงๆอะไรเงี้ย การกดน้ำหนักของหน้าไม้อะมันน้อยกว่าตัว TKF ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว TKF ผมว่าค่อนข้างเป็นไม้บุกที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะ ตัว TKF Enhance ผมมองว่ามันเป็นกึ่งไม้ speed แล้วก็ไม้ control อะไรประมาณนั้นด้วยเลยนะ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยมันค่อนข้างคล่องตัวกว่าตัว TKF ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถึงแม้ตัว frame เนี่ยมันจะแคบลงถูกป่ะ แต่ตัว balance มันลดลงอีก แสดงว่ามวลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็น้อยลงนะ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ การ weight balance หรือว่า balance อะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยลงถูกป่ะ ทางที่มันควรจะหนักขึ้น แม้ว่ามันเปลี่ยนเป็นด้าม free claw ถูกไหม แต่ในเรื่องของ swing weight อะไรต่างๆ มันเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัว TKF Enhance นะ ในส่วนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการทิ้งน้ำหนักแบบไม้ยุคใหม่มากกว่านะครับ มันไม่ใช่การทิ้งน้ำหนักเฉพาะตัวที่หัวหรือว่า balance ที่หัวเยอะอะไรอย่างนั้นนะซึ่งไม้ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันมีการถ่วงน้ำหนักหัวอยู่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ได้ถ่วงเยอะขนาดนั้น อันเนี้ยมันจะเป็นการทิ้งน้ำหนักทั้งตัวไม้เลยมากกว่านะครับ คล้ายๆพวก Astrox อะไรงั้นนะผมคิดว่าไม้เนี่ยมันเป็นแบบนั้น มันก็เลยมีทั้งความคล่องตัว แล้วก็ทำเกมบุกอะไรต่างๆ ได้ดี swing weight ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างแบบไม้ตามมือหรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างสวิงได้โอเคนะครับ แต่ในเรื่องของพลังต่างๆที่ผมบอกไปอ่ะในเรื่องของการกดน้ำหนักลง หรือว่าในเรื่องของ Impact ของลูกอ่ะมันก็ไม่ได้สามารถชดเชยได้เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับตัว TKF ตัวเก่านะ ซึ่งจริงๆเนี่ยคำว่า Enhanced Edition ของตัว TKF ปกติเนี่ยมันไม่ได้เป็นการ Enhance เรื่องความสบายเหมือนตัว TKF4 นะครับมันเป็นการ Enhance Swing Weight นะซึ่งจริงๆของมันคำว่า Enhanced Edition ของตัว TKF เนี่ยคือ Enhanced Swing Weight นะครับก็คือเพิ่มในเรื่องของ Swing Weight ขึ้นมานะถึงแม้ในเรื่องของความสบายมันจะเพิ่มขึ้น balance เรื่องต่างๆมันจะลดลงคล่องตัวมากขึ้นแต่ในเรื่องของการบุกมันก็จะต้องไม่ทิ้งนะครับก็เลยเป็นเพิ่มในเรื่องของการ Swing Weight เรื่องการทิ้งน้ำหนักของไม้มานะก็เป็นการทิ้งน้ำหนักแบบใหม่ต่างจากตัว TKF ปกตินะครับที่ทิ้งน้ำหนักทางหัวมากกว่านะพึ่งในการงอของก้านในการกดน้ำหนักลงไปมากกว่านะอันนี้พึ่งในเรื่องของ swing speed แล้วก็ในเรื่องของการสปริงตัวของก้านเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมคิดว่าตัว speed ต้นค่อนข้างเด่นกว่านะถ้าเล่นในลูกของเล็กๆนะแต่พอเป็นลูก big swing เนี่ยผมคิดว่า ตัว TKF ปกติเนี่ยค่อนข้างดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TKF ในทุกวันนี้นะเท่าที่เราเห็นนะ แล้วก็มันก็มีไม้ซีรีส์ที่เป็นซีรีส์รองมาอย่างที่เรารู้กันก็คือตัว TK Hawk นะครับ ปัจจุบันนี้ TK Hawk ก็คือมี 3 สีนะ ถามว่าตัว TK Hawk เนี่ยต่างจากตัว TKF ยังไงบ้างถูกไหมอันดับแรกเลยคือในเรื่องของน้ำหนักนะครับในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของการ weight balance นะตัว TK Hawk เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับตัว TKF ตัวแรกเลยมากกว่า มันจะเน้นในการตีที่มันทิ้งน้ำหนักในเรื่องของ head weight หรือว่าน้ำหนักหัว แล้วก็ก้านงอไปอะไรอย่างนั้นนะแต่ตัวน้ำหนักของไม้โดยรวมอ่ะผมคิดว่ามัน balance ไปทางหัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยมันก็จะอ่อนกว่าตัว TKF อีกมันก็เลยทำให้มันเหมือนว่าตัวไม้เนี่ยมันทิ้งน้ำหนักหัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการหน่วงอะไรเงี้ยค่อนข้างมากกว่าตัว TKF นะครับซึ่งความต่างมันก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องอื่นก็คือในเรื่องของ feeling ในเรื่องของแรงปะทะหรือว่าการสะเทือนอะไรเงี้ยก็จะมากกว่าด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มี 2 สีนะเดี๋ยวก็จะออกมาใหม่อีกสีหนึ่งสีขาวก็เป็น 3 สีแล้วก็เท่าที่ปัจจุบันที่มีก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของอนาคตสักนิดหน่อยแล้วกันตัวที่กำลังจะมาท้ายปีนะครับเท่าที่เขาบอกนะคือท้ายปีนะก็เป็นตัวใหม่ของขา TKF นี่แหละซึ่งเพิ่มในเรื่องของพลังเกมบุกอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะล้ำหน้าตัว TKF ตัวแรกไปเยอะนะครับก็คือตัว TKF Ultra นั่นเองนะซึ่งเป็นตัวที่มาในเรื่องของต่างๆเนี่ยจัดเต็มมากนะเริ่มจากตัวก้านที่เป็น 5.8 นะครับอย่างที่เราบอกว่าตัว TKF Enhance เนี่ยมันเน้นในเรื่องของการสปริงตัวของก้านถูกไหมซึ่งอันนั้นนะมันเป็น 6.6 ถูกป่ะในเรื่องการสปริงตัวของก้านต่างๆเนี่ยมันก็โอเคนะครับแต่ในเรื่องของที่ว่ามันจะทิ้งน้ำหนักทั้งก้านหรือว่ามันจะงอได้ง่ายและกดน้ำหนักหัวลงไปเยอะอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนกับตัว TKF ตัวแรกนะแต่ตัว TKF Ultra เนี่ยตามความรู้สึกผมนะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นก้านแข็งสุดนะครับแต่มันเป็นก้าน 5.8 อ่ะมันมีทั้ง2 character อยู่ในตัวนี้เลยทั้งในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักไปที่หัวหรือว่าการงอก้านได้ง่ายอย่างตัว TKF นะเพราะว่าตัวก้านมันเนี่ย 5.8 เองนะถึงแม้ว่ามันจะแข็งขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับมันงอได้ง่ายอยู่แล้วแหละเราห่วงในเรื่องของการคืนตัวหรือว่าตัวก้านมันเอาน้ำหนักหัวอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองนะอีกเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เป็นวัสดุที่เป็น metallic ที่ก้านด้วยนะครับในเรื่องของการเคาะหรือว่าการสปริงตัวอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างดีนะเท่าที่ผมจับมานะเราลองเคาะลูกดูเลยผมว่าในเรื่องการสปริงตัวค่อนข้างดีแค่อาจจะมีจังหวะงอก้านที่งอนิดนึงแค่นั้นเองแต่เรื่องการสปริงตัวกลับมาผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็อีกนันหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะถึงแม้เขาจะบอกว่ามันเหมือนเดิมก็แล้วแต่นะเรื่องของการ weight balance ที่หัวนะครับผมคิดว่าการ weight balance ที่หัวสำหรับตัวเนี้ยมันมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะแล้วก็ตัวหน้าไม้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีความแน่นมากขึ้นแล้วก็มี Impact มากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยมันมี character ของตัว TKF อยู่แน่นอนที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็หน้าไม้มันอาจจะเป็นแบบ Compact Frame แบบตัว TKF Enhance ด้วยเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายเนี่ยมันค่อนข้างมาดีนะครับผมคิดว่าค่อนข้างดีไม้เนี่ยรวมถึงตัวก้านที่มันในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักหัวด้วยนะแล้วก็บวกในเรื่องการสปริงตัวที่ดีด้วยมัน เอาจุดเด่นทั้ง character ของ TKF ตัวเก่าแล้วก็ TKF Enhance เนี่ยมาอัปเกรดทุกด้านเลยนะครับแล้วก็มารวมไว้ในตัวเดียวด้วย คือมันเสริมขึ้นมาค่อนข้างหลายจุดนะเท่าที่ผมจับดูนะก็ต้องรอไม้จริงมานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่เท่าที่จับดูผมคิดว่าในเรื่องของหน้าไม้เนี่ยผมคิดว่ามีเรื่องของการเสริมน้ำหนัก หรือว่าเรื่องของการ weight balance อะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนเดิมแน่ถึงสเปคจะบอกว่าตัวน้ำหนักหัวเท่ากันอะไรก็แล้วแต่นะผมคิดว่าในเรื่องของแรงปะทะหน้าไม้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมเคาะลูกมาผมคิดว่าไม่เหมือนเดิมนะครับมันไม่เหมือนตัวเดิมอย่างตัว TKF Enhance อย่างเงี้ยที่ผมคิดว่าตอนตีเนี่ยมัน Impact ไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะ แล้วก็น้ำหนักไม้หัวไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันส่งเยอะนะครับแต่ข้อที่อาจจะเป็นข้อติหลักๆสำหรับตัว TKF Ultra นะผมคิดว่าในเรื่องของน้ำหนักนี่แหละถึงแม้ในเรื่องของการสวิงอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างคล่องตัวนะครับค่อนข้างแบบสวิงค่อนข้าง flow เลยอะก็คือแบบปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยออกแรงแค่ตอนแรกนิดเดียวแล้วก็ปล่อยให้ไม้มันพาตัวมันไปอะไรเงี้ยแต่แค่จังหวะออกแรงในตอนแรกแค่นิดเดียวเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาได้นะเพราะว่ามันต้องใช้แรงดันไม้อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะในการเล่นจังหวะเร็วๆผมคิดว่าอาจจะค่อนข้างทำได้ยาก ก็ต้องรอดูไม้จริงนะครับรอดูไม้จริงว่าจะเป็นยังไงก็เวอร์ชันที่ออกมาเป็นยังไงนะก็จะพูดได้อีกทีนึงนะถ้าให้พูดง่ายๆตอนนี้มันคล้ายๆกับ character ของ Diexif Metallic อะเผลอๆตัวน้ำหนักของก้านหรือว่าตัวความแข็งของก้านอะไรเงี้ยจะมากกว่าด้วยนะครับก็คือมันงอได้อะแค่พูดง่ายๆคือในแรงที่สตาร์ทให้มันงอไปหรือว่าที่จะให้ไม้มันพาไปอะค่อนข้างเยอะแต่เวลาถ้าออกแรงจุดนั้นได้แล้วเนี่ยไม้มันพามือเราไปได้เองสบายๆเลยครับก็น่าจะประมาณนี้แหละเท่าที่จับแล้วก็ลองเคาะลูกดูนะครับก็ต้องรอเลยนะท้ายปีนะ รอมาเลยผมคิดว่าก็คงซื้อแหละเพราะว่าอาซานใช้นะครับซึ่งจริงๆผมไม่ได้เป็นแฟนคลับอาซานขนาดนั้นนะผมเป็นแฟนคลับของเซติวานนะแต่ผมค่อนข้างชอบซีรีส์นี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว TKF Enhance ตัวเก่าเนี่ยก็เป็นไม้ที่ผมใช้มานานมากๆนะน่าจะ 2-3 ปีแล้วก็ไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเลยนะครับเป็นไม้ที่อยู่ในกระเป๋าแม้จะใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่อยู่ในกระเป๋าตลอดแน่ๆแหละแล้วก็ตัว TK Hawk ตัวเก่าที่ซื้อตอนที่ตังค์ไม่ค่อยมีเยอะพอซื้อ TKF นะครับตัวนั้นก็ใช้นานอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยค่อนข้างชอบตั้งแต่จับมันแล้วก็หรือว่าสวิงทีแรกเลยสำหรับตัว TKF Ultra นะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าตกลงมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนคลิปนี้ก็เป็น Art of TKF นะก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะนะหลักๆก็คือแบ่งเป็น2ขาแล้วก็ในเรื่องของการทำ character อะไรต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับมันก็ modern ขึ้นเรื่อยๆนะโดยที่ concept โดยรวมของมันเนี่ยก็คงอยู่ในเรื่องของความเป็นไม้บุกที่มันยังมีความคล่องตัวนะครับซึ่งมันอาจจะอัปเกรดในเรื่องของความคล่องตัวมากขึ้นในเรื่องของการบุกมากขึ้นในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักมากขึ้นหรือเรื่องของการสปริงมากขึ้นอะไรเงี้ยความสบายมากขึ้นก็แล้วแต่ว่ามันจะอัปเดตไปทางไหนนะซึ่งเราก็รอดูต่อไปในอนาคตนะครับผมบอกเลยว่าตัว TKF Ultra เนี่ยสบายน้อยลงแน่ๆแต่เรื่องของพลังบุกในเรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆผมคิดว่าเยอะขึ้นมากๆก็อาจจะเป็นอีกแนวทางอัปเดตของ TKF ที่ modern เลยก็ได้นะครับก็คือใส่ก้านที่เล็กที่สุดมาแล้วก็ใส่ metallic มาด้วยนะก็ดีที่สุดอะมันก็ยังอยู่ใน TKF อยู่ดีนะถ้าพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในตัว TKF กับตัวเรียวกะเนี่ยก็ไม่ได้ ห่างกันมากเลยนะครับในเรื่องของความจัดเต็มนะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ลูกรักทั้ง2ซีรีส์แหละแต่ส่วนตัวผมชอบตัวซีรีส์ TKF มากกว่านะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Art of Thruster K Falcon นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ